สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ วันนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ จะมาเล่าเรื่องการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าว งวดที่ เจ็ด ให้ฟังครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่รับสูงสุดถึง สามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ บาทครับ ยี่สิบสี่ ธันวาคมวันโอนเงิน โครงการประกันรายได้ข้าว งวด เจ็ด ชมรายละเอียดครับ เมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ เพื่อจ่ายส่วนต่างงวด เจ็ด ครับ เกษตรกรที่จะได้เงินงวด เจ็ด ก็คือผู้ ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้ และระบุวันเกี่ยวข้าว สิบสี่ถึงยี่สิบ ธันวาคม หกสาม รอรับเงิน ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ หากวันรับเงิน ยี่สิบสี่ ธันวาคมมีการเปลี่ยนแปลงช่องของเราจะนำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในเบื้องต้นตามหลักเกณฑ์เขาระบุไว้ว่า จ่ายหลังประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิง สาม วันทำการ วันประกาศก็คือ ยี่สิบเอ็ด ธันวา วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นวัน ที่ สาม วันทำการหลังประกาศนะครับ มาดูครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่รัฐบาลประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม งวด เจ็ด นะครับ ก็ประกาศราคาออกมาตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาท สี่สิบแปด สตางค์ เป็นราคาที่ประกาศออกมาแล้วต่ำกว่าราคาประกัน ต่ำกว่าอยู่ สองพัน สิบเจ็ด บาท ห้าสิบสอง สตางค์ นะครับ ซึ่งรัฐบาลจะต้องจ่ายชดเชยส่วนต่างนี่แหละ ตันละ สองพันสิบเจ็ด บาท ห้าสิบสอง สตางค์ ให้กับเกษตรกรชาวนาต่อไป ซึ่งเกษตรกรชาวนาจะได้รับการประกันรายได้สูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียน สิบหก ไร่ก็ได้ข้าวเกินสาม เกิน สิบหก ตันแล้ว แต่เขาประกันรายได้เพียง สิบหก ตัน เพราะฉะนั้นผู้ที่ลงทะเบียน สามสิบหก ไร่ หรือมากกว่า สามสิบหก ไร่ขึ้นไป ก็จะได้ประกันรายได้หรือเงินส่วนต่างสูงสุด สิบหก ตัน คูณด้วยตันละ สองพันสิบเจ็ด บาท ห้าสิบสอง สตางค์ ก็จะได้เงินสูงสุด สามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ บาทเศษๆนะครับ สำหรับผู้ลงทะเบียนปลูก สามสิบหก ไร่ขึ้นไปหรือ สาม สามสิบหก ไร่ และมากกว่า สามสิบหก ไร่ได้เงินสูงสุดเท่ากันคือ สามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ บาทครับ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนน้อยกว่า สามสิบหก ไร่มาดูครับ ปลูกกี่ไร่ได้เงินกี่บาท แบบไม่ต้องคิดเลยครับ ง่ายๆเลยครับ แต่ก็จะอธิบายที่มาที่ไปให้ฟังพอเป็นความรู้ นะครับ วิธีคิดว่าแต่ละไร่จะได้เงินกี่บาท หลักเกณฑ์ในการคิดดังนี้ครับ เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนนะครับ คูณด้วยผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ แล้วหารด้วย หนึ่งพัน ก็จะได้รู้ว่าเราได้ข้าวกี่ตัน หลังจากนั้นนำจำนวนข้าวที่ได้กี่ตันนั้น มาคูณส่วนต่างที่รัฐบาลจ่ายชดเชย ตันละ สองพันสิบเจ็ด บาท ห้าสิบสอง สตางค์ หนึ่งไร่ครับ ผลผลิต สี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ คูณกันแล้วได้ สี่ร้อยสี่สิบห้า หารด้วย หนึ่งพัน ก็ได้จุดสี่สี่ห้า แสดงว่า หนึ่งไร่ได้ข้าวจุดสี่สี่ห้า ตัน ซึ่งได้ข้าวไม่ถึง หนึ่ง ตันนะครับ ทีนี้ก็เอาจำนวนข้าวที่ได้ ศูนย์จุดสี่สี่ห้า ตัน คูณส่วนต่างตันละ สอง หนึ่งเจ็ดจุดห้าสอง หนึ่งไร่ก็จะได้เงินที่คำนวณออกมาแล้ว แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ครับ ใครที่ไม่อยากดูคลิปต่อไปดูถึงขั้นตอนนี้ก็พอจะนึกออกว่าจะทำอย่างไรต่อไป ก็คือเอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนปลูก คูณด้วยไร่ละ แปดเก้าเจ็ดจุดแปดศูนย์ ก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาท ไม่ต้องดูจนจบ ก็ได้ครับ ย้ำเอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนปลูก คูณด้วยไร่ละ แปดเก้าเจ็ดจุดแปดศูนย์ ก็จะรู้ว่าได้เงินกี่บาท รอโอนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม แต่อย่าคูณเพลินครับ สามสิบหก ไร่ไม่ต้องคูณ เพราะว่า สามสิบหก ไร่ขึ้นไปคิดให้แล้ว เขาจ่ายสูงสุด สามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ บาท เพราะเขาประกันรายได้ไม่เกินครัวเรือนละ สิบหก ตันนะครับ เข้าใจนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ขี้เกียจที่จะคิด ดูทีละหนึ่งไร่ไปจนถึงสุดท้ายเลยว่าได้เงินกี่บาทครับสำหรับข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับ ฟังไปพร้อมกันครับ หนึ่งไร่ใครลงทะเบียนปลูกหนึ่งไร่ได้เงินงวดนี้ครับ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ไร่ต่อไปจะไม่อ่านสตางค์ครับ เพื่อความเร็วครับ สองไร่ได้เงินหนึ่งเจ็ดเก้าห้าบาทครับ สามไร่ได้เงิน สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม บาท สี่ไร่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ห้าไร่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท หกไร่ สามพันห้าร้อยแปดสิบหก บาท เจ็ดไร่ หกพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท แปดไร่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท แปดไร่นะครับ เก้าไร่ แปดพันแปดสิบ บาท สิบไร่ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สิบเอ็ดไร่ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สิบสองไร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท สิบสามไร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท สิบสี่ไร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บาท สิบห้าไร่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบหก บาท สิบหกไร่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสี่ บาท สิบเจ็ดไร่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสอง บาท สิบแปดไร่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท สิบเก้าไร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบแปด บาท ยี่สิบไร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท ยี่สิบเอ็ดไร่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท ยี่สิบสองไร่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสามไร่ สองหมื่นหกร้อยสี่สิบเก้า บาท ยี่สิบสามไร่ครับ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกร้อยสี่สิบเก้า บาท ยี่สิบสี่ไร่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้าไร่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ยี่สิบหกไร่ สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบสอง บาท ยี่สิบเจ็ดไร่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ บาท ยี่สิบแปดไร่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท ยี่สิบเก้าไร่ สองหมื่นหกพันสามสิบหก บาท สามสิบไร่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสาม บาท สามสิบเอ็ดไร่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาท สามสิบสองไร่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท สามสิบสามไร่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด บาท สามสิบสี่ไร่ สามหมื่นห้าร้อยยี่สิบห้า บาท สามสิบห้าไร่ สามหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบสอง บาท สามสิบหก ไร่หรือมากกว่า สามสิบหก ไร่ได้สูงสุด สามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ บาท ทั้งหมดก็เป็น รายการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ งวดเจ็ด ที่รัฐบาลจะจ่าย ช่วยเกษตรกรชาวนา ในภาวะข้าวขายไม่ได้ราคานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ชมคลิปมาจนจบนะครับ สำหรับส่วนต่างข้าวงวดเจ็ดเราได้ทำให้ชมครบทั้งห้าข้าวแล้วนะครับ ก็ไปดูย้อนหลังได้สำหรับคลิปที่ขึ้นก่อนหน้านี้มีทุกข้าวนะครับสำหรับงวดเจ็ดรอรับเงินยี่สิบสี่ธันวาคมครับหากวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมเปลี่ยนแปลงวันจ่ายอย่างไรจะนำข้อมูลมาแจ้งอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ